วันที่ไปมันไม่รู้ว่าปลายทางมันอยู่ตรงไหนหรอกแต่วันที่กลับมามันถูกทางแล้วว่าแล้วเราก็มั่นใจและหนักแน่นในเส้นทางนั้นมากขึ้นค่ะใช่มันทำให้หนูไม่เขว เวลาเรานั่งรถกลับบ้านจากโรงเรียนเนี่ยคุณแม่จะชอบเปิดเพลงให้ฟังแล้วหนูก็จะชอบเรียนร้องเพลงจากตรงนั้นนะคะ ตั้งแต่ เด็กๆเลยค่ะประมาณ 6-7 ขวบก็คือชอบร้องเพลงค่ะแล้วก็ชอบกิจกรรมแล้วเราก็ อาสาตัวเองไปแข่งในการประกวดของโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะใช่มันเริ่มจากตรงนั้นตอนเด็กๆยังไม่รู้หรอกว่าความมุ่งมั่นมันคืออะไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแค่แบบเราชอบแล้วเรา enjoy กับมันคือก็อยากเป็นดาราชอบ feeling ที่ได้อยู่หน้ากล้องค่ะแล้วพอก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆ จนพอมาโตมาเนี่ยเริ่มมาเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะรับหมดทุกอย่างเลยแบบโมเดลก็รับนู่นนี่นั่นก็รับ โอกาสที่ทำให้เราได้อยู่หน้ากล้องหรือคนรู้จักมากเพิ่มอ่ะ หนูจะ ยิ่งฟินยิ่งมีความสุขอ่ะหนูไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรนะมันแบบมันมีความสุขมัน enjoy อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว เราอ่ะเริ่มมารู้ตัวจริงๆเลยว่าฉันจะเลือกทางเนี้ยก็น่าจะช่วงประมาณ20ค่ะ20ประมาณ20ที่หนูมั่นใจว่าI was born this way อ่ะแบบมันต้องเป็นให้ได้แล้วหนูก็เลย ลุยทางนี้เลยค่ะหนูว่าก็เหมือนเด็กทุกคนที่เติบโตมาอย่างที่มีคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเราต้องไปเป็นวิศวกรเราต้องไปเป็นหมอหนูก็เลยไปเรียนพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สอบติดโยธาก็เรียนไปแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเราก็จะไป cast งานเดี๋ยวนี้คือมันเป็นงานอดิเรกนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราโชคดีที่หนูอยู่กับแม่คุณแม่เขาก็แบบ support แล้วทำให้ความฝันหนูมันไปได้เขาไม่เคยบอกว่าความฝันนี้มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เขาเชื่อในตัวหนูเสมออะหนูเลยรู้สึกว่า มันไม่มี อะไรที่จะทำให้หนูไปไม่ถึงอะถ้าเราทำต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย cast ไม่ผ่านก็ไป cast รอบหน้าเขาแบบ believe อะมันเลยแบบความฝันหนูแบบวันนี้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ก็ได้อีก5 ปีเดี๋ยวก็ได้วันนี้ไม่ดังอีก10 ปีก็ดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไปเรื่อยๆแล้วหนูเป็นคนไม่มีแผน B อะค่ะมันเดินมาแล้วมันเหยียบมาแล้วถอยหลังไม่ได้ต้องไปต่อไปให้สุดอะไรอย่างเงี้ย หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ทำงานนี้ด้วยจิตใจจริงๆอะค่ะหนูค่อนข้างเป็นคนตรงไปตรงมามากๆเลยแล้วหนูจะไม่เคยโกหก คนดูหรือไม่เคยโกหกตัวเองเลยแล้วหนูพยายามจะถ่ายทอดความจริงใจเหล่านี้ลงไปในผลงาน ต่างๆแม้กระทั่งการแสดงก็ตาม หนูจะ ไม่เคยแกล้งแสดงหรือแกล้งรู้สึกอะ เพราะหนูทำไม่ได้หนูเลยอยากแสดงความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองอะและส่งทอดความจริงใจอันเนี้ยให้คนได้รับ ค่ะปณิธานหนูค่อนข้างใหญ่ใหญ่มากหนูปณิธานหนูคือหนูอยาก มี inspiration หรือมีแรงบันดาลใจใหม่ๆไอเดียใหม่ๆเข้ามาแฟนคลับเวลาเขามาเจอหนูแล้วเขาบอกว่า เฮ้ยฟังเพลงอยู่แล้ว เราแบบดีขึ้น ติดตามคุณแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเรา happy มากขึ้นอันเนี้ยมันเป็น feedback ที่หนู happy มากมันถือว่า successful ในอาชีพการทำงาน ค่ะใช่ตอนนี้มันมาถูกทางแล้วเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่เราฟรีแลนซ์ทำนู่นนี่นั่นมันอาจจะถามตัวเองวันที่ cast ไม่ได้เนี่ยถามตัวเองว่าเฮ้ยเรามาถูกทางหรือยัง แต่วันเนี้ยรู้แล้วถูกทางแล้วฉันมาทางนี้ว่ะ แล้ว ก็ต้องไปต่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่หนูได้อยู่กับตัวเองคนเดียวเป็นระยะเวลามาเนิ่นนานที่จีนนะคะคือหนูอยู่คนเดียวแบบจริงๆคือทำงานเสร็จก็กลับมาอยู่บ้านแล้วเป็นระยะเวลาประมาณ เป็นปีเลยค่ะ แล้วมันทำให้หนูได้ตกตะกอนความคิดอะไรต่างๆหนูอยู่คนเดียวได้ใช่หนู survival ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ enjoy กับการอยู่คนเดียวได้คนที่ taste เดียวกับหนูมันน้อย เช่นหนูเป็นคนที่ถ้าชวนออกไปเที่ยวนอกบ้านหรือไปไหนจะไม่ไปชอบอยู่บ้าน และจะคุยกัน จะเลือกผ่าน playlist ถ้าอยู่ฟังเพลงรสนิยมเดียวกับเราอะ เราคุยกันได้ดูหนังได้อยากรู้ว่าเขาจะมีความคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ถ้ามันไปตรงกันอ้าวเราคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ taste หนัง taste การอะไรต่างๆใช้ชีวิตใช่ เป็นชาวอะตอมที่อยู่คู่กับหนูมาเนิ่นนานบางคนเขาตามหนูมาเป็น10 ปีเลยนะก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็อดทนต่อไปนะเพราะว่าปณิธานเราใหญ่มากเธอต้องอดทนต่อไปความฝันเราใหญ่มาก <laughs> ต้องอดทนไปด้วยกันใช่ใช่หนูจะไม่ใช่คนที่สำเร็จนะวันเนี้ยมันอีกยาวไกลมากตอนนี้มันแค่เริ่มต้นเองอะไรเงี้ยถ้าตามแล้ว เหนื่อยหรือท้อหรืออะไรเงี้ยก็ไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้เพราะหนู คิดแฟนคลับเหมือนเป็นครอบครัวไม่ต้องมากดไลค์ให้หนูหรือแบบอะไรมากมายก็ได้อะไรเงี้ยแต่แค่อยู่ตามเราฟังผลงานฟังเพลงเราผ่านวิทยุแล้วมีความสุขอ่ะเรา happy แหละค่ะ ก็ฝากผลงานนะคะกับซีรีส์ Confess Your Love บอกรักก่อนได้ไหมก็เนเน่พากย์เองนะคะ ซีรีส์จีนอันนี้เป็นซีรีส์สั้นนะคะ ก็ตอนละประมาณ 10 นาที รูปแบบเรื่องราวประมาณไหนก็ จะเป็น พี่น้องฝาแฝดค่ะ ลินเฉินและลินหวาน ก็คือ character จะต่างกันอย่างสิ้นเชิงลินหวานก็จะเป็นคนที่เรียบร้อยหน่อย ส่วนลินเฉินก็จะเป็นคนที่กล้าคุยกล้าได้กล้าเสีย แล้วก็ เหมือนพี่สาวเขาอยากเป็นดารานี่แหละค่ะ แล้วอันเนี้ยเป็นอาชีพสุดท้ายของเขาแล้วเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาอะแต่เขาดันเข้าโรงพยาบาลมันเลยทำให้ตัวน้องสาวเนี่ยต้องมาสวมบทเป็นแทนพี่สาว แล้วก็เดือน 9 นี้ปลายเดือน 9 จะมีปล่อยเพลงแรกจากในอัลบั้มที่ทำอยู่ ซีรีส์ที่ไทยนี่น่าจะเปิดกล้องปลายปีค่ะ ของที่จีนหนูกำลังคุยอยู่คุยโปรเจกต์อะไรอย่างนี้อยู่อ่านบทอยู่ใช่ ก็ ติดตามกันนะคะ